บทที่180พวกเขาเป็นพี่น้องกัน มันจบแล้วคนเก็บขยะนั่นโชคร้ายจริงๆเขาเรียกครูใหญ่ว่าเจ้าอ้วนเขาเบื่อชีวิตหรืออย่างไร ดูสิเขายังยิ้มอยู่เลยคนโง่เขลาไม่กลัวอย่างแท้จริง ดวงตาของอาจารย์ใหญ่เป็นสีแดงเขากำลังโกรธมาก เรื่องราวชักน่าตื่นเต้นแล้ว นักเรียนหลายสิบคนนอกประตูกำลังจ้องมองสถานการณ์ในสตูดิโอด้วยความกลัวและความคาดหวัง ในทางกลับกันหมิงซินเยเว่และเสี่ยวหลานดูน่าสงสัยหลิวฟานดูเหมือนจะรู้จักอาจารย์ใหญ่ โศกนาฏกรรมได้ปรากฏขึ้นแล้วในใจของไปเฉียงและจางฮี วินาทีถัดมาฮงเจิ้นก้าวไปข้างหน้าและกดมือทั้งสองข้างลงบนไหล่ของหลิวฟาน มันจบแล้วครูใหญ่โหดเหี้ยมกับคนนอกโรงเรียนจริงๆจางฮีตกใจมากเขาจำได้ว่าเมื่อครูใหญ่จัดการกับโจรที่เข้ามาในโรงเรียนเขาเกือบจะเตะหัวขโมยจนเขาเป็นอัมพาต อย่างไรก็ตามการพัฒนาพล็อตต่อไปนี้อยู่นอกเหนือความคาดหวังของทุกคน คุณฟาน ดวงตาของฮงเจิ้นเป็นสีแดงขณะที่เขาจ้องมองหลิวฟานเพื่อนเก่าของเขาที่เขาไม่ได้เห็นเวลาหลายปีทุกรายละเอียดเดียวของอดีตปรากฏขึ้นทันทีในใจของเขา หลิวฟานพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับความตื่นเต้นในหัวใจของเขา เขารู้สึกว่าสองฝ่ามือหนาและหนักบนไหล่ของเขาและกระดูกสะบักของเขาถูกบีบอย่างหนักเพื่อให้เสียงแตกสามารถได้ยิน เจ้าอ้วน หลิวฟานตะโกนด้วยเสียงสั่นเขาตบไหล่ของฮงเจิ้นอย่างแรงทันทีร่างกายของกล้ามเนื้อของฮงเจิ้นสั้นลงและไขมันบนใบหน้าของเขาสั่น2 หรือ 3 ครั้งฮงเจิ้นรีบปล่อยมือของเขาฮงเจิ้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยสีหน้าซีดเซียวคุณฟาน ผมแทบจะอดประหลาดใจไม่ได้ หลิวฟานยักไหล่และส่งเสียงกระดุกพระแท็กแทกันเขายิ้มและพูดว่าเจ้าอ้วนฉันไม่ได้เห็นนายมา4 ปีแล้ว ทำไมร่างกายของนายถึงยังเติบโตขึ้นปีฮงเจิ้นเผยสีหน้าอับอายและถอนหายใจเบาๆอย่าพูดถึงมันร่างกายฉันเจ็บเวลาหายใจคุณฟานคุณมาที่นี่ทำไม คุณมีชีวิตที่ดีมาตลอดเลยเหรอเราไม่ได้เจอกันมา4 ปีแล้ว เจ้าอ้วนมันก็ผ่านมา4 ปีแล้ว นายหายตัวไป4 ปีและไม่ได้ส่งข้อความถึงฉันด้วยซ้ำ นายยังคิดว่าฉันเป็นพี่ชายนายอยู่อีกเหรอ หลิวฟานจ้องมองเขาฮงเจิ้นพยักหน้าและอ้อนวอนมันเป็นความผิดของฉันเอง ตอนนายเรียนมหาลัยนายชอบวาดรูปเสมอ ฉันไม่คิดว่านายจะตั้งศูนย์ฝึกศิลปะจริงๆแน่นอนมากเจ้าอ้วนฮงเจิ้นยิ้มขมขื่นและพูดว่ามันก็แค่นั้น คนรอบข้างก็ตกใจกับฉากที่พี่น้องของพวกเขาจดจำซึ่งกันและกัน ครูใหญ่รู้จักคนเก็บขยะ ดังนั้นเขาจึงเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าของครูใหญ่ไม่แปลกใจเลยที่เขามีความสามารถนี้ ให้ตายสิเขากำลังแสดงละครต่อหน้าพวกเราหรือเปล่า ฉันได้ยินมาว่าเขาชื่อหลิวฟานเขาเก็บขยะแต่เขาวาดรูปนั้นได้ มันจบแล้วคนเก็บขยะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวาดภาพ เรายังมีอนาคตที่จะเรียนรู้สิ่งนี้หรือไม่ นอกประตูมีเสียงกระซิบแน่นอนฮงเจิ้นก็ได้ยินเหมือนกันเขากล่าวด้วยความประหลาดใจว่าคุณฟานคุณวาดภาพนี้งั้นหรือ เท่าที่ฮงเจิ้นรู้หลิวฟานไม่รู้อะไรเกี่ยวกับภาพวาดในอดีตเลยฮงเจิ้นเคยสอนหลิวฟานอย่างไรก็ตามหลิวฟานได้วาดนกฟีนิกซ์เหมือนไก่ฟ้าคนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้จะสามารถวาดภาพระดับคุณภาพขนาดนี้ได้อย่างไร หลิวฟานมองสีหน้าสงสัยของฮงเจิ้นและพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนว่าเจ้าอ้วนสงบใจก่อนฉันแค่วาดรูปแบบง่ายๆวาดแบบง่ายๆฮงเจิ้นรู้สึกราวกับว่าเขาได้กินแมลงวันเข้าไปหากภาพวาดของหลิวฟานถูกวาดอย่างง่ายๆศูนย์ฝึกอบรมของเขาจะคงไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดกิจการต่อไป คุณฟานคุณมีสตูดิโอหรือรับงานออกแบบหรือเปล่าฮงเจิ้นถามอย่างอยากรู้อยากเห็น หลิวฟานส่ายหัวและพูดว่าตอนนี้ผมเป็นคนเก็บขยะ สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่181กิจกรรมที่ผ่านมา เก็บขยะเก็บขยะ เมื่อฮงเจิ้นได้ยินเรื่องนี้เขาก็ตกตะลึงจากนั้นเขาก็หัวเราะและพูดว่าพี่ชายคุณยังคงเหมือนเดิมคุณชอบล้อเล่นกับเพื่อนๆหลิวฟานยักไหล่เขาเดาแล้วว่าฮงเจิ้นจะไม่เชื่อเขา เขายกถุงผ้าที่มุมของผนังแล้วชี้ไปที่รถสามล้อใต้หน้าต่างและพูดว่า เจ้าอ้วนคุณเห็นมันหรือไม่นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของฉันที่ใช้ในการเก็บขยะฉันน่าทึ่งใช่ไหมคนธรรมดาไม่สามารถมีพวกมันได้ หลิวฟานกล่าวด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความภูมิใจทำให้ทุกคนในปัจจุบันตกตะลึง การเก็บขยะกลายเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจตั้งแต่เมื่อไหร่ การแสดงออกของไปเฉียงและจางฮีนั้นซับซ้อนปรมาจารย์แห่งการวาดภาพในใจของพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับการเก็บขยะ ในทางกลับกันหมิงซินเยเว่และเสี่ยวหลานชินกับมันแล้วหลิวฟานเป็นคนแปลก เมื่อฮงเจิ้นได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที พี่ชายคุณเจอกับเหตุการณ์อะไรหลังจากเรียนจบทำไมถึงได้เป็นเช่นนี้ฮงเจิ้นจับมือหลิวฟานน้ำตาคลอพี่ชายคุณเก็บขยะมาหลายปีแล้วเหรอเป็นเพราะชูหยุนเหรอ4 ปีที่ผ่านมาหลิวฟานและฮงเจิ้นยังคงเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันและพวกเขาให้ความสำคัญกับมิตรภาพเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ผลการเรียนของหลิวฟานยังยอดเยี่ยมและเขายังหล่อเหลาเขาอาจถือได้ว่าเป็นนักเรียนที่หล่อที่สุดในสถาบันการศึกษา ในเวลานั้นหลิวฟานตกหลุมรักผู้หญิงที่สวยที่สุดในสถาบันการศึกษาผู้หญิงที่บริสุทธิ์และสวยงาม น่าเสียดายที่เธอไม่ชอบหลิวฟานเธอชอบชายหนุ่มลูกเศรษฐีที่ร่ำรวยชื่อชูหยุน แน่นอนว่าคนอย่างชูหยุนที่ไม่ขาดเงินและไม่เคยขาดผู้หญิง แต่เดิมบุคลิกภาพที่ไร้กังวลของหลิวฟานซึ่งไม่สนใจอะไรเลยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชูหยุนอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะจบการศึกษามีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หญิงสาวหลิวฟานหลงถูกไล่ออก หลังจากสอบถามข้อมูลหลายครั้งหลิวฟานก็พบว่าเป็นชูหยุนที่ชวนเธอออกไปและทำให้เธอเมาและจากนั้นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น หญิงสาวตั้งท้องเพราะเหตุนี้แต่ชูหยุนโยนเงิน1,000 หยวนใส่เธอเพื่อให้เธอทำแท้ง หญิงสาวไม่มีทางที่จะบอกคนอื่นเกี่ยวกับความคับข้องใจของเธอ เธอสามารถลาเพื่อไปทำแท้งได้แต่ข่าวของเธอได้กระจายออกมาทั่วมหาวิทยาลัยโดยเพื่อนสนิทของเธอเอง ในท้ายที่สุดหญิงสาวที่ไม่มีอำนาจถูกไล่ออกจากโรงเรียนและตัดการติดต่อทั้งหมดกับทุกคน หลังจากที่หลิวฟานและฮงเจิ้นรู้เรื่องนี้พวกเขาโกรธมากในเวลานั้นพวกเขารีบตรงไปที่สำนักงานที่ปรึกษาเพื่อตามหาชูหยุนเพื่อขอความยุติธรรมให้กับหญิงสาว หลิวฟานถึงกับชกหน้าชูหยุนอย่างโกรธแค้น มันเป็นหมัดนี้ที่ทำให้หลิวฟานมีปัญหา ในขณะเดียวกันซูหยุนยังกระจายข่าวลือว่าเด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดในสถาบันการศึกษาตั้งครรภ์และทำแท้งเกิดจากหลิวฟาน ด้วยเหตุนี้ชื่อเสียงของหลิวฟานจึงถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาฮงเจิ้นรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อหลิวฟานดังนั้นเพื่อแสวงหาความยุติธรรมให้กับหลิวฟานเขาจึงเอาสั่งสอนชูหยุนอย่างดุเดือดในคืนหนึ่ง การทุบตีครั้งนี้ทำให้ซูหยุนต้องนอนโรงพยาบาลอีกนาน ด้วยเหตุนี้ฮงเจิ้นจึงถูกไล่ออกจากโรงเรียนและครอบครัวของเขาถึงกับสูญเสียเงินชดเชยจำนวนมาก จากนั้นเขาก็ไม่ได้ติดต่อหลิวฟานอีกต่อไป เรื่องนี้เป็นความเจ็บปวดในใจของหลิวฟานมาโดยตลอดหากเขามีเหตุผลมากขึ้นฮงเจิ้นจะไม่หุนหันพลันแล่นซึ่งเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้เจอกันเป็นเวลา4 ปี เจ้าอ้วนไม่เกี่ยวอะไรกับชูหยุนเลยอย่าคิดมาก ฉันมีชีวิตที่ดีมาตลอด4 ปีนี้ หลิวฟานตบบ่าฮงเจิ้นเพื่อปลอบโยนเขาฮงเจิ้นสำลักนิดหน่อยพี่ชายฉันยังปล่อยเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นไม่ได้ ตอนนี้ชูหยุนมีชีวิตที่ดีมากแต่ฉันคิดว่าฉันทุกข์ใจพอแล้วการได้เจอคุณความทุกข์ทรมานมาหลายปีของฉันไม่มีอะไรเลย หลิวฟานอับอายมากดูเหมือนฮงเจิ้นจะคิดว่าเขาเป็นคนจนจริงๆบทที่182พี่ชายคุณต้องคิดเกี่ยวกับมัน เจ้าอ้วนเชื่อฉันเราสามารถดึงทุกสิ่งที่เราสูญเสียไปในตอนนั้นกลับมาได้อย่างแน่นอน หลิวฟานกล่าวด้วยน้ำเสียงยืนยันจากนั้นชี้ไปที่ประตูและพูดด้วยรอยยิ้มว่ามันไม่ดีเลยที่จะให้นักเรียนเห็นนายเป็นแบบนี้ เจ้าอ้วนเช็ดมุมตาของเขาหันไปรอบๆและตะโกนว่าพวกคุณมารุมดูอะไรกันไปเรียน เสียงของฮงเจิ้นดังก้องไปทั่วโรงเรียน นักเรียนที่อยู่ข้างนอกรวมถึงเปียและจางฮีก็หวาดกลัวท่าทางขึงขังของอาจารย์ใหญ่และแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว พี่ชายไปดื่มกันแล้วค่อยๆคุยกันเถอะ โอเค หลิวฟานขี่รถสามล้อและพาฮงเจิ้นไปยังเมืองด้วยความเร็วราวกับสายฟ้าน้ำหนักของฮงเจิ้นมากกว่า200 ปอนด์ไม่ได้ทำให้เกิดแรงกดดันต่อรถสามล้อเลย พี่ชายตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณบอกว่าอุปกรณ์นี้หาได้ยาก ความเร็วและน้ำหนักของมันเปรียบได้กับรถแฮมเมอร์ขนาดเล็กฮงเจิ้นไม่เต็มใจที่จะพูดเช่นนั้นท้ายที่สุดเขามีรถ BMW แต่หลิวฟานต้องการขับรถสามล้อขนาดเล็กหมิงซินเยเว่และเสี่ยวหลานปล่อยให้คนขับขับรถมาเซราติของเธอตามหลังพวกเขาไป พี่ฟานหญิงสาวสองคนนั้นตามคุณมาพวกเขาเป็นใครฮงเจิ้นไม่อาจลืมได้ว่าหมิงซินเยเว่ปฏิบัติต่อภาพร่างของหลิวฟานเป็นสมบัติอย่างไร หลิวฟานถอนหายใจมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมดที่ไม่สามารถยับยั้งเสน่ห์ของฉันได้ นายจะค่อยๆรู้ในอนาคตแค่ทำความคุ้นเคยกับมันฮงเจิ้นยืนขึ้นพี่ชายคุณยังเหมือนเดิม ความหลงตัวเองของคุณมันทำให้คนอยากอ้วกฮ่าฮ่าฮงเจิ้นแซงอ้วก ในเมือง รถสามล้อของหลิวฟานหยุดอยู่หน้าโรงแรมที่ดูเหมือนพีระมิด พี่ชายนี่คือโรงแรมแกรนเดินทุกคนที่นี่ต้องใช้เงินอย่างน้อย 30,000 หยวนเราแค่ดื่มกันเราไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ฮงเจิ้นเช็ดเหงื่อเย็นออกจากหน้าผากของเขาเขาแทบจะวิ่งหนีทันทีเมื่อมาโรงแรมนี้ หลิวฟานมองไปที่โรงแรมและสูดลมหายใจลึกๆเขายิ้มและพูดว่าเราควรอยู่ในระดับนี้ หลังจากพูดแบบนั้นหลิวฟานก็วางรถสามล้อไว้ริมถนนและเดินตรงเข้าไปในโรงแรม พี่ฟานรอก่อนพี่ควรคิดให้ดีๆแม้ว่าฮงเจิ้นจะเป็นครูใหญ่ของศูนย์ฝึกศิลปะแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะใช้เงินเช่นนี้ อย่างไรก็ตามเขาเห็นว่าหลิวฟานได้เข้าไปแล้วดังนั้นเขาจึงต้องเข้าตามไปเท่านั้น เราไม่ได้เจอกันมา4 ปีแล้ว ต้องเลี้ยงฉลองใหญ่การเสียเงินเล็กน้อยไม่มีปัญหาฮงเจิ้นเดินเข้ามาหมิงซินเยเว่และเสี่ยวหลานลงจากรถและมองไปที่โรงแรมแกรนเดินหมิงซินเยเว่ยิ้มและพูดว่า เขาเข้าไปในโรงแรมของตระกูลหมิงจริงๆฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือเขาตั้งใจทำเสี่ยวหลานกล่าวอย่างเย็นชาว่าพี่สาวซินเยเว่ฉันรู้สึกว่าภูมิหลังของหลิวฟานนั้นไม่ง่ายเลยคุณควรอยู่ให้ห่างจากเขาหมิงซินเยเว่มองเสี่ยวหลานและยิ้มเสี่ยวหลานเขาลึกลับมาก แต่ฉันเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนี่คือสัญชาตญาณของฉัน เมื่อเธอกลับไปอย่าลืมบอกคุณหลี่ด้วยว่าฉันรู้ความรู้สึกของเธอที่มีต่อฉันแต่ฉันจะไม่มีวันยอมรับมันในชีวิตนี้ เมื่อเสี่ยวหลานได้ยินเรื่องนี้เธอก็เอียงศีรษะและพูดว่าฉันจะไม่พูดสิ่งเหล่านี้กับเธอพี่สาวซินเยเว่คุณก็รู้จักอารมณ์ของคุณหลี่ดี ถ้าเธอรู้ว่าคุณหลงรักหลิวฟานเธออาจจะปรากฏตัวและอาจแย่งหลิวฟานไปจากคุณก่อนที่จะทันรู้ตัวหมิงซินเยเว่กัดฟันและพูดว่าถ้าเธอกล้าพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกฉันจะฉีกปากของเธอ พี่สาวซินเยเว่ถ้าคุณอยากให้ฉันพูดสิ่งดีๆงั้นก็เลี้ยงของอร่อยสักมื้อ เสี่ยวหลานผู้ซึ่งเย็นชาอยู่เสมอทันใดนั้นก็เผยรอยยิ้มเหมือนเด็ก นิ้วเรียวของหมิงซินเยว่ลูบศีรษะเล็กของเสี่ยวหลานเบาๆและกล่าวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความชื่นชม โอเคแต่คราวนี้ไม่ใช่ฉันที่จะเลี้ยงอาหาร เธอไม่ชอบหลิวฟานใช่ไหมให้เขาเลี้ยงอาหารพวกเราในมื้อนี้สิ ดวงตาของเสี่ยวหลานเผยให้เห็นความตื่นเต้นทันที ท้ายที่สุดเธอถูกหลิวฟานทำให้อับอายเสมอ หลังจากพูดคุยกันจบทั้งสองจับมือกันและมุ่งหน้าไปที่โรงแรม